ครับ สำหรับน้องๆปี 3 นะครับ ก็ เราคงได้ exercise perspective มา เยอะละหลายสัปดาห์ละ ก็ จริงๆ อันนี้ก็จะเป็นต่อยอดจากสิ่งที่เรียนรู้ไป จะ recap สั้นๆ ง่ายๆว่า ก่อนหน้านี้ก็คือ เรามีข้อมูลแค่ 2 อันก็พอก็คือ side view ที่ให้น้องๆลองทำดู ว่า อ่ะ side view ประเภทนี้ นี่ตัวอย่างเร็วๆนะครับ ถ้าสมมติ shape มันเป็นประมาณนี้ จาก side view แบบเนี้ย แค่นี้แล้วก็มี section view สักประมาณ อย่างเงี้ย ง่ายๆ simple side view section view อันนี้ เมื่อมันมาบวกกันมันจะเกิดเป็น shape อะไร ได้บ้าง ใน 3 มิติใน perspective ใช่ไหม อันนี้ก็ง่ายๆ ก็ทุกคนก็คงจะรู้แล้วว่า อย่างแรกเลยก็คือเราก็ต้อง วาดไอ้ shape ก้อนเนี้ยใน perspective ให้มันถูกต้องก่อน จริงๆก็ อันนี้ทบทวนนะครับแบบพี่จะวาดแบบเร็วๆ ก็ อย่าลืมว่าเวลาเราวาดสี่เหลี่ยมใน perspective อย่างเงี้ย ไอ้ด้านไกลเนี่ย มันจะต้องด้านไกลตาจะต้อง เล็กกว่าด้านใกล้ตานะครับ เวลาเราวาดเราก็ต้องคอยเช็คสม่ำเสมอ ลองดูว่าจุดที่มันผ่านเนี่ย จุดที่ไอ้วง shape ข้างในที่เราวาดไว้ที่มันผ่านในแต่ละจุดมันจะอยู่ประมาณไหน เอาคร่าวๆพี่ก็คิดว่าเราก็น่าจะเข้าใจกันละ เดี๋ยวก็ จะทบทวนให้ดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็จุด peak สุดของแต่ละอันมันจะอยู่แถวไหน เมื่อได้เราก็ลองวาดดูเลย หลังจากนั้นเราก็ค่อยเอามันมาเข้า เติม section ให้มัน นี่คิดว่าเติมให้มันสัก 3 ที่ก็พอ ประมาณนี้ นี่เวลาเติม section เนี่ยไม่ใช่เติมเราเติมไปจนถึงสุดเส้นสี่เหลี่ยมไม่ใช่นะครับ เราเติมแค่เฉพาะ shape ของมันใช่ไหม ทีเนี้ยไอ้แกนอันนี้มันเป็นแกน y ไปละอ่ะเรามาลองดูแกน x เราจะต้องเติมมัน สัดส่วนอันนี้พี่ว่าที่วาดไว้ ก็จะเป็นประมาณ สัดส่วนประมาณ1นะครับ แล้วอันนี้ก็จะประมาณ1กว่าๆก็พี่ให้เป็นสัก 1.2 แล้วกัน ก็คือเวลาวาดแล้วเนี่ย เราต้องรู้สึกว่า แนวกว้างเนี่ย มันจะต้อง ใหญ่กว่าแนวตั้งนะครับ ลองวาดให้มันรู้สึก คร่าวๆนะครับให้เราวาด ทีนี้พอเราวาดเสร็จปุ๊บก็อย่าลืมว่า ทำให้เป็นนิสัย ก็คือโปรเจกต์ไปอีกฝั่งหนึ่งด้วย นะครับ วาดมีหลายเส้นไม่เป็นไร คือแล้วก็ลากเส้นเบาๆไว้แต่อันนี้พี่ ตั้งใจให้เข้มนิดนึงไม่รู้ว่าวิดีโอจะติดไหม ก็ ง่ายๆแล้วเราก็เอา shape ตัวเนี้ยที่เรา section view ที่เราวาดไว้ตรงเนี้ย มา วิเคราะห์ก็คร่าวๆพี่คิดว่ามันจะวิ่งผ่านแถวนี้ ก็ เหมือนเดิมก็วาดให้ครบทุกอัน นะครับ จริงๆพอเรา แม่นแล้วเนี่ย สายตาเรานิ่งละ มันก็จะเริ่ม freehand ได้ประมาณหนึ่ง พยายามวาดทะลุให้มันทะลุไปข้างหลัง ทีนี้พอเราได้ละว่านี่คือ เชฟมันที่จะเกิดขึ้น แล้วเราก็ค่อยมาเชื่อมฟอร์มมัน สังเกตว่า peak point ที่จะเกิดก็จะอยู่ราวๆนี้ peak point คืออะไรก็คือจุดที่มันออกมาไกลที่สุดประมาณนี้นะ ในฝั่งนั้นเราก็แทบจะมองไม่เห็นเท่าไหร่ด้วยฟอร์มมันเป็นอย่างนี้ แล้วก็ง่ายๆว่าถ้าเกิดเรา เพื่อจะไม่ให้มันสับสนลองลบดูก็ได้ครับ นี่ก็ เราจะได้เห็นภาพคร่าวๆ หลังจากนี้ฟอร์มมันจะเป็นประมาณนี้ เนี่ยเวลาเราลง core shadow อย่างที่เคยสอนในวงรีก็ส่วนใหญ่เขาจะมาลงกันที่ peak point ตรงนี้ เพื่อให้เห็นฟอร์ม แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีจุดอีกจุดหนึ่งที่จะเป็นจุดเรียกว่าจุด peak point อีกอันหนึ่งตรงนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นสันตรงนี้ ฝั่งนี้ขึ้นมา ลองมาทำก็ได้ เป็น core shadow อีกอันหนึ่งจางๆเข้ามา พูดง่ายๆถ้าแสงมันตกกระทบลงมาก็คือตรงนี้ก็จะรับแสงเยอะหน่อย แล้วก็ค่อยๆไล่ลงมา เราก็จะได้ speed form คร่าวๆมาอันหนึ่ง ครับ ลองวาดดูให้สนุกสนุก เราจะเริ่มสื่อสารได้ละว่าอ๋อฟอร์มมันจะประมาณคร่าวๆประมาณนี้ นะครับ นี่จะเป็น speed form อันหนึ่งขึ้นมา ตอนคัดเส้นก็อย่า ไม่ต้องกลัวครับก็หมุน แล้วก็ยังลบปาด ไฮไลท์นิดนึง ประมาณนี้ ก็จะเป็น speed form อย่างที่เราค่อนข้างจะตั้งใจกันเอาไว้ แต่ทีเนี้ย แบบนี้มันยังเป็นสไตล์ที่เรียกว่าข้อมูลมีเพียงสองอย่างก็คือ side view กับ section view นะครับบางทีเราออกแบบอะไรเนี่ยอยากจะซับซ้อนกว่านี้ สำหรับน้องๆหลายคนที่ยังเข้าใจผิดอะไรก็ลองวาดซ้ำอีกทีก็ได้ กับไอตัว side view และ section view นะครับ ฝึก exercise เอาไว้ เดี๋ยวพี่จะอธิบายเรื่อง core shadow และ peak point พวกนี้อีกทีหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวมาดูก่อน ว่าอันต่อไปก็คือสมมุติ ถ้าเรา มี top view ด้วยล่ะ top view เราอยากให้เป็นอย่างเงี้ย side view เราอยากให้เป็นอย่างนี้ แล้วก็ section view อยากให้เป็นอย่างนี้ เวลาเราวาดเราจะต้องทำยังไง ก็คือข้อมูลมันเยอะขึ้นละ แต่ทีเนี้ย เวลาวาด side view section view top view พี่อยากให้1 top view เนี่ย ให้มันมี center line แล้วก็สมมาตรก่อน ซ้ายขวา แล้วก็ให้มันสมมาตรก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปเล่น เล่นอะไรเยอะแยะ ก็คือ อันนี้ให้มัน mirror กลับมานะครับ ก็คือบนล่างเป็นทรงเดียวกัน Copy มาก่อน สมมาตรซ้ายขวา นะครับ Top View ส่วน Side View ก็ให้มันเรียบง่าย เป็น shape อะไรก็ได้ เรียบง่ายสั้นๆ แค่นี้ อย่าเพิ่งไปเล่น เล่นอะไรยากๆ อย่าเพิ่งไปใส่ part อื่น เอาให้มันเป็นก้อน speed form อันเดียว simple ง่ายๆ แล้วก็ section view ก็สมมาตรเหมือนกัน อย่าเพิ่งไปเล่นอะไรที่ซับซ้อน เอา shape ง่ายๆก่อน ให้ฝึกให้เข้าใจ แล้ว side view อยากให้เติมเขาเรียกpeak point จุดตำแหน่ง peak point ว่าจะอยู่แถวไหน นะครับ ก็คือ เส้นนี้ เติมขึ้นมา อยากให้ฝึกอาทิตย์นี้ทำ shape ง่ายๆ อย่าเพิ่งไปทำ shape ที่มันยาก เอา simple simple ก่อน แบบอย่าเพิ่งไปมากระดกมีหักมุมหักอะไรเยอะแยะขนาดนั้น เอาให้มันเป็นฟอร์มที่smooth เหมือนเราจะวาดหยดน้ำแต่เป็นหยดน้ำที่shape ต่างๆ หน้าตามันจะเป็นยังไง นึกออกไหมครับ อันนี้ก็ลองดูครับ ก็ สำหรับใครที่ ลอง อยากจะลองเล่นอะไรก็เดี๋ยวไว้ไปลอง หลังจากทำ5อันนี้เข้าใจละการบ้านที่บอก ก็เริ่มก่อนเลยก็คือ ที่อยากให้วาด เข้าเปอร์นะครับ ก็ สี่เหลี่ยมที่เป็น top view ที่อยู่ที่พื้นก่อน แน่นอนว่า เราก็ต้องสังเกตดูว่าถ้าเกิด top view มันที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย วาดแล้วเนี่ย ด้านไกล ตรงนี้ก็ต้องเล็กกว่าด้านใกล้ใกล้ตานะครับ แล้วก็อย่าลืมเช็คสัดส่วนดูก็ มัน1ประมาณ1ต่อ4 1ต่อ4คร่าวๆก็พี่ว่ามันก็ต้องลึกไปอีกหน่อย ใช้ สายตากะเอาประมาณหนึ่งได้ นะครับให้ความลึก มันจะลึกไป1ต่อ4พี่ว่าเชฟมัน proportion ราวๆประมาณนี้ ถ้าหารออกมา แล้วก็ด้านใกล้ตาตรงนี้ก็ด้านตรงนี้ก็ต้องเล็กกว่าด้วยดังนั้นเวลาทุกครั้งที่วาดเนี่ยพยายามเช็คเส้นพวกนี้ ว่า อันเนี้ยมันกำลัง ที่จะลู่เข้าสู่ จุดจุดหนึ่ง และอันนี้ก็กำลังลู่เข้าสู่จุดจุดหนึ่งเช็คสม่ำเสมอ อย่าให้เป็นว่าอันเนี้ยเราก็พุ่งมาอีกฝั่งหนึ่งอันนี้พี่คิดว่า ทำมาสักระยะเราเข้าใจแล้วก็ลองยอมให้ใช้ไม้บรรทัดได้นะครับลองเอามาเล่นดู เพื่อให้เส้น guideline เนี่ยมันง่ายแล้วก็เหมือนเดิม เอามาใช้ก็เอาให้มัน เกิดประโยชน์ก็ทำเส้นคมๆบางๆนะครับ ก็ ราวๆนี้คิดว่า center เขาอยู่แถวนี้ นะครับอ่ะ นี้ก็มาวิเคราะห์ฟอร์มกัน top view เรา Peak Point ของ Top View มันอยู่ ถอยหลังจากเส้น center นี้มานิดนึงถอยมานิดนึง ก็ ลองดูครับ ถอยหลังจาก center มานิดนึงอยู่แถวนี้ พี่ก็ว่าอยู่แถวนี้ดังนั้นเวลาเราวาดเราพยายาม เช็ค สองฝั่งพร้อมๆกัน นะครับ แล้วก็ จุดนี้ นี่ว่าจะให้มันอยู่แถวนี้ อยู่เกือบๆกลางๆงั้นเวลาเราวาดเราก็ต้องเช็คไปอีกฝั่งหนึ่งด้วยเสมอ ครับ แล้วก็ ส่วนไอตัวที่อยู่ตรงเส้นตรงกลางเป๊ะพอดีอยู่แถวนี้ ก็กะเอาก็ได้ครับ หรือถ้าอยากจะเป๊ะสุดๆ เราก็ไปตีกล่องสี่เหลี่ยมย่อยลงไปอีกย่อยลงไปอีกจนมันเจอเดี๋ยวพี่ทำให้ดูอันหนึ่งก็ได้ หรือถ้าเกิดเราอยากจะให้ไปถึงสุด ที่สุดแห่งคำว่าเป๊ะจริงๆ หัวบังไหม ก็คือเราค่อยๆสร้างเส้นไกด์ไลน์ ขึ้นมา พูดง่ายๆว่าไอ้เส้นเนี้ยอยู่แทบจะกึ่งกลางของ1:4ของก้อนเนี้ยนะครับ ก็แน่นอนว่าถ้าอยากจะทำเลเวลนั้นก็ได้ไม่ผิดอะไรครับ อย่าลืมเส้นล่าง นะครับ แทบจะอยู่แถวนี้เลย นะครับ ก็ซอยเขาทีๆย่อยๆลงไป เหมือนกันอีกฝั่งหนึ่งก็ถ้าอยากจะ หาตำแหน่งที่เป๊ะจริงๆ แสดงว่าอันที่พี่มาร์กไว้ ไกลไป อยู่แถวนี้ มาที่เหลือพี่ก็คิดว่า ก็พอ get the point across นะครับ งั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือนี่เห็นไหมพอวาดเสร็จปุ๊บ เช็คดูดีๆอย่าให้พลาด ที่เรายังติดภาพ เมื่อกี้พี่วาดเส้นเมื่อกี้ไม่ได้เช็คดีๆมันก็จะหลุดไปไกล ดังนั้นจุดที่มันจะผ่านจริงๆก็คือ ตรงนี้ เราก็ลองปั้นเส้นดูเลย สังเกตว่ามันจะมีหักนิดนึงอยู่แถวนี้ นี่ก็ต้องวาดให้มันรู้สึกว่า หักมา แล้วก็มาเชื่อม peak point อยู่ตรงนี้ โอเค ดังนั้นเราก็ได้เส้น top view ละ top view ตรงเนี้ยก็จะเป็น ground ให้เรา ง่ายๆว่าถ้าเกิดเราวาดจากนี้ไปก็มันก็จะเป็นเงาที่พื้นให้เราเนี่ยแหละ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องมาวาด side view เลยอ่ะ ทีนี้ side view เนี่ยพี่จะไม่วาดให้มันติดกันให้มันซับซ้อนพี่จะยกมันให้เป็น object ที่ลอยอยู่ นะครับพี่ก็จะ เอาแกนกลางขึ้นมา แกนกลางเส้นนี้อ่ะ เน้นเขาหน่อย ครับอ่ะ ประมาณนี้ นี้แกนกลางพี่ก็ อยากให้ object มันลอยแค่ไหนก็ โยนขึ้นไป อย่าลืมนะครับเส้นนี้จะต้อง เรียกว่า ขนานกับขอบกระดาษอย่าเพิ่งไปเล่นตีบแรงๆเอาง่ายๆก่อน นะครับ เส้นนี้ประมาณนี้ แล้วก็ พี่วาดเลยให้อยู่แถวนี้แล้วกัน ลอยสูงจากพื้นที่ประมาณนี้ แล้วก็เชฟนี้ พูดง่ายๆว่าความสูงของมันเนี่ยจะ ไม่ได้สูงขนาดนั้นพี่ตั้งใจวาดให้มันดู ค่อนข้างจะพุ่งหน่อย ให้มันดูเป็น speed form แล้วเวลาเราวาดเนี่ยเช็คเสมอนะครับ ว่าเส้นสมมติมันไม่ขนานกับขอบกระดาษเนี่ยเราต้อง คอยมาแก้นะครับ อ่ะทีนี้ความสูงของมันพี่ไม่ได้กะให้มันใหญ่เท่าอันนี้อยู่ละ ไม่ได้กะให้ใหญ่เท่าความกว้างแล้วก็จะอยู่ประมาณสักแถวนี้ก็ได้อ่ะ เวลาวาดทุกครั้งเนี่ยก็พยายามเช็ค proportion ไปสม่ำเสมอนะครับเช็คไปเรื่อยๆความสูงความกว้าง ดูแล้วให้มันสมส่วนสมมาตร ทีนี้เราก็มาเริ่มกันเลยว่าไอ้ตัวเนี้ย จะเป็นยังไงก็ ลองดูได้เลยครับ เอา side view ยาวๆ side view เหตุผลที่พี่ให้มันยาวๆหน่อยมันจะได้ดู dynamic หรือ speed form ดีๆนะครับ อ่ะ เหมือนเดิม peak point อยู่ถอยจากเส้น center มานิดนึงใช่ไหม ส่วนอันนี้ก็ จะยืมนี่ก็ได้ข้างบน โทรศัพท์ อ่ะ ก็ peak point ตรงนี้อยู่ถอยจาก center ของอันนี้มานิดนึง นะครับ ก็เหมือนเดิมเราจะยืม center จากข้างล่างขึ้นมาก็ได้จะได้ไม่ต้องวัดมัน เสียเวลาอีก center ของผลิตภัณฑ์ของ object มันอยู่แถวนี้นะฮะ เส้นนี้มันง่ายเพราะว่า เราแค่วาดให้มันขนาน กับพื้นโลก อ๋อนี่ผิดอัน center มันต้องอยู่ อันนี้ อ่ะไม่เป็นไร คร่าวๆประมาณนี้ก็คือ center จริงจะอยู่อันนี้ ทีนี้ก็ peak point มัน ก็อยู่แถวนี้ละกัน นะครับ แล้วก็ จะวาดนี้ขึ้นมาก็ได้ ว่า center ตัวนี้ อยู่แถวนี้ peak point เขา อยู่แถวนี้ จมูกเขาอยู่แถวนี้ ท้องเขาอยู่แถวนี้ แล้วนี่ก็ลงมา center พอดี อ่ะวาดเลย นี่ก็คือ ตัวฟอร์มของเขานะครับ แต่ทีนี้อย่าลืมว่าพี่มี bone line เข้ามาให้ด้วย bone line หรือว่า peak point ของไอตัวเนี้ย ตัว shape มันน่ะ หน้าตามันจะอยู่ราวๆนี้ จะกระตุกขึ้นจาก center มานิดหนึ่ง อยู่ประมาณนี้ พอเราเซตได้ปุ๊บ หลังจากนี้เราจะทำหน้าที่ดูว่า ฟอร์มนี้มาบวกกับ top view ตอนนี้เป็นยังไงนะครับ ว่าจริงๆเหมือนเราก็มี ได้ทำอันนี้มาสักระยะหนึ่งในสกอตโรเบอร์สันแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ shape นี้ลากขึ้นมา แล้วก็ เหลาดินสอด้วย จุดนี้ วิ่งผ่านไปแถวนี้ นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะ ให้มันมีตรงอื่นด้วยแถวนี้ก็ได้ อยู่แถวนี้ center มันเลย ใช้ประโยชน์เส้นที่ล่างไปตั้งแต่แรกแล้ว ก็ project ลงมานะครับ ข้างล่างอยู่ตรงไหนก็ project ขึ้นไป อย่าลืมว่าเรากำลังปั้น bone line ของเขาอยู่ ว่า shape เนี่ย จากที่มันโดน ที่เหลือก็ ค่อยๆไล่เก็บไป Nice.